ณ เมืองตักศิลา ซึ่งในอดีตเคยได้รับยกย่องเป็นเมืองแห่งมหาวิทยาลัย โดยมีสำนักของเหล่าทิศาปาโมกข์หรืออาจารย์ผู้มีความรู้และชื่อเสียงโด่งดัง เปิดสอนศิลปวิทยาการแขนงต่างๆมากมาย ณ สำนักทิศาปาโมกข์แห่งหนึ่ง อาจารย์เจ้าสำนักเป็นผู้มีเมตตาและรักใคร่เอ็นดูศิษย์ทั้งหลายเหมือนลูกหลานของตนเอง จึงมีผู้มาฝากตัวเพื่อศึกษาร่ำเรียนวิชาความรู้เป็นจำนวนมาก ในบรรดาศิษย์ทั้งหมดมีอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่า ปาปะกะ แปลว่านายบาปหรือนายลามก ซึ่งมิได้เป็นที่ชื่นชอบของเจ้าตัวเลย ด้วยคิดอยู่เสมอว่า ชื่อนี้ไม่เป็นมงคลสำหรับตนเลยแม้แต่น้อย ครั้นทนอัดอั้นตันใจต่อไปไม่ไหว จึงเฝ้าคอยหาโอกาสเหมาะที่จะเข้าพบขอคำปรึกษาหารือจากอาจารย์ วันหนึ่ง เมื่อเห็นทิศาปาโมกข์อยู่ในระหว่างพักผ่อนหลังอาหารมื้อค่ำ โดยนั่งรับลมเล่นที่นอกชาน ท่าทางคงกำลังจะอารมณ์ดี จึงคลานเข้าไปหาด้วยอากัปกิริยาอ่อนน้อม อ้าว มีธุระอะไรกับข้าหรือเจ้าบาปลามก คำทักทายอย่างกันเองโดยไม่ถือตัว แม้จะทำให้นายบาปหรือนายลามกหยุดชะงักไปชั่วขณะ แต่แล้วพอนึกถึงกิจสำคัญของตนขึ้นได้ ก็รีบนั่งพับเพียบตรงหน้า กระผมอยากจะมาขอรบกวนอาจารย์ช่วยเปลี่ยนชื่อใหม่ให้หน่อยขอรับ ทิศาปาโมกข์ยิ้มแล้วพยักหน้า เพราะเข้าใจถึงสาเหตุดี แต่แกล้งถามกลับไปว่า เพราะอะไรหรือ ชื่อของกระผมนอกจากจะไม่เป็นมงคลนามแล้ว ยังสร้างความเดือดร้อนรำคาญและอับอายให้อยู่เสมอ เช่น ตอนที่เจอกับคนรู้จักหรือเพื่อนๆร่วมสำนัก ไม่ว่าจะกลางตลาด โดยเฉพาะในที่ชุมชน พอพวกเขาตะโกนเรียก ผู้คนที่ได้ยินต่างมองมาที่กระผมกันเป็นตาเดียว โดยเฉพาะสาวๆนั่น ต่างเอามือปิดปากกลั้นหัวเราะจนหน้าแดง บางก็สะกิดเพื่อนแล้วกระซิบกระซาบนินทา กระผมจึงคิดว่าสาเหตุมาจากชื่อที่ฟังดูประหลาดไม่น่าพิสมัยนี่เอง เอาเถอะ ถ้าอย่างนี้ข้าจะลองหาชื่อใหม่ให้เจ้าเลือก ทิศาปาโมกข์หยิบคัมภีร์ทักษา ซึ่งเป็นตำราเกี่ยวกับมงคลนามมาเปิด จากนั้นจึงถามถึงวันเดือนปีเกิด พร้อมทั้งเวลาตกฟาก หรือเวลาตอนที่คลอดพ้นจากครรภ์มารดา ด้วยพื้นเรือนของคนในสมัยโบราณ โดยมากเป็นฟากหรือลำไม้ไผ่ที่นำมาผ่าแล้วสับให้แตกออกเป็นซี่เล็กๆ แต่ไม่ขาดออกจากกัน แล้วแบคว่ำออกเป็นแผ่น เวลาที่เด็กคลอดจึงตกลงสู่ฟาก นี่เป็นที่มาของคำว่าเวลาตกฟาก ไม่ว่าอาจารย์จะคัดสรรตัวอย่างมงคลนามจากคัมภีร์มาให้เลือกสักเท่าใด นายลามกก็ไม่ชอบใจเลยแม้แต่ชื่อเดียว ติว่าความหมายไม่ค่อยดีบ้าง สั้นหรือยาวไปบ้าง หรือไม่เข้ากับลักษณะอุปนิสัยของตน แม้บางชื่อที่รู้สึกสนใจก็ยังเกี่ยงว่าซ้ำกับผู้อื่น ไปที่ไหนก็มีคนใช้อยู่ทุกหนทุกแห่ง ถ้าอย่างนั้น เจ้าจงออกท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อเสาะหาชื่ออันถูกใจ แล้วจดจำมาบอกข้า จะได้ประกาศต่อที่ประชุมศิษย์ทั้งหลายอย่างเป็นทางการ ขอบพระคุณอาจารย์เหลือเกินขอรับ นายลามกรู้สึกดีใจที่อาจารย์ให้สิทธิ์คัดเลือกชื่อใหม่ด้วยตนเอง อีกทั้งยังอนุญาตให้ออกจากสำนัก ไปท่องเที่ยวหาประสบการณ์ จึงรีบลากลับที่พัก จัดแจงรวบรวมเงินทองและเตรียมเสบียงอาหาร แล้วออกเดินทางแต่เช้าตรู่ นายลามกตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆ จนมาถึงชายป่าของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตเมืองพาราณสี อันมีพระเจ้าพรหมทัตเป็นกษัตริย์ปกครอง ครั้นเห็นผู้คนทั้งหญิงชายแต่งชุดไว้ทุกข์ กำลังแห่ศพชายชราผู้หนึ่งสวนทางมา คิดว่าสบโอกาสเหมาะ เพราะจะได้ขอยืมชื่อของผู้ล่วงลับไปแล้ว มาใช้เป็นชื่อของตน จึงหลบลงข้างทางเพื่อให้เกียรติผู้ตายตามธรรมเนียม จากนั้นรีบเดินตามขบวนไปจนถึงเชิงตะกอน ซึ่งชาวบ้านและญาติผู้ตายได้นำศพขึ้นวางบนกองฟืนที่สุมไว้กลางแจ้ง แล้วจุดไฟเผาเพื่อทำการฌาปนกิจ พี่ชาย ผู้ที่ร่างกำลังถูกเผามอดไหม้อยู่ในกองเพลิงนั้น เขามีชื่อว่าอย่างไร นายลามกกระซิบถามชายหนุ่มที่ยืนสงบนิ่งอยู่โคนต้นไม้ใหญ่ ผู้ถูกถามหันมามองหน้า ครั้นเห็นว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้าน จึงตอบด้วยน้ำเสียงเป็นมิตร ท่านเป็นบิดาของข้าพเจ้าเอง ชื่อว่าชีวกะ แปลว่านายบุญรอด หรือนายเป็น อ้าวหรอ ลุงแกชื่อว่าเป็น แล้วทำไมต้องตายด้วยล่ะ ปัดโธ่ คนเราเกิดมาก็ต้องตายทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะชื่อเป็น ชื่ออยู่ หรือชื่อบุญรอด นิรันดร์อมรอมตะอะไรก็ตาม ผลสุดท้ายเมื่อสิ้นอายุไขย่อมไม่อาจอยู่ค้ำฟ้า จริงของท่าน นายลามกคิดในใจว่าชื่อที่ชายหนุ่มกล่าวมาทั้งหมดแม้จะฟังดูดีมีมงคลแต่คงไม่เหมาะสำหรับเขาเลย จึงเอ่ยปากล่ำลาบุตรของนายเป็นแล้วเดินทางต่อไป ไม่นานนักก็ล่วงเข้าสู่บริเวณเขตบ้านอันกว้างใหญ่ไพศาลของเศรษฐีของเมืองนี้ ซึ่งกำลังสั่งให้คนรับใช้จับหญิงสาวคนหนึ่งมัดมือโยงไว้กับเสารั้วริมทางเดิน ว่าอย่างไรจะยอมไปหาเงินพร้อมดอกเบี้ยมาคืนให้ข้าหรือไม่ ตอนนี้ดิฉันไม่มีเลยจริงๆจึงต้องมาขอผ่อนผันอีกสักครั้ง หญิงสาวพยายามอ้อนวอน ถ้าเจ้าบิดพริ้วเหมือนคราวที่ผ่านๆมาเฮ้อรับรองว่าต้องโดนหวายในมือข้าแทนค่าดอกเบี้ยแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนนางมีความผิดอะไรถึงจะต้องถูกลงโทษแบบนี้ นายลามกรีบเข้าไปห้าม แล้วเจ้าเป็นใครมายุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องของคนอื่น เศรษฐีหันมาตวาดด้วยความไม่พอใจ ข้าชื่อลามก ชายหนุ่มเผลอปากบอกชื่อของตนไปด้วยน้ำเสียงอันมั่นอกมั่นใจ พร้อมคุยข่มสำทับไปอีกว่า เป็นศิษย์เอกของคนโปรดของอาจารย์ทิสาปาโมกผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดแห่งเมืองตักศิลาแล้วท่านล่ะ ข้าชื่อใจบุญเป็นเศรษฐีใหญ่แห่งเมืองนี้ เจ้าตัวตอบด้วยน้ำเสียงที่เบาลง นางเป็นหนี้ข้าแล้วไม่มีเงินมาคืนเลยคิดจะมาผัดผ่อน ครั้นข้าไม่ตกลงก็ยังรบเร้าจะขายตัวเองเป็นทาสเพื่อชดใช้ สิ่งที่กำลังทำอยู่นี้น่าจะเรียกว่าใจร้ายมากกว่านะท่านเศรษฐีใจดี แล้วการที่มีคนมาช่วยทำงานในไร่นาเพิ่มควรจะยินดีมิใช่หรือ ข้าทาสบริวารข้ามีอยู่มากมายเลี้ยงดูไม่หวาดไม่ไหวจะรับนางไว้ให้เปลืองข้าวปลาอาหารเพิ่มอีกทำไม เมื่อสอบถามได้ความว่านางเป็นหนี้สินพร้อมดอกเบี้ยจำนวนทั้งสิ้น30 กหาปณะ นายลามกจึงนำเงินของตนมอบให้เศรษฐีใจดีเป็นค่าไถ่พร้อมทั้งนำยาที่ติดตัวมาทำแผลให้ด้วยความเมตตา ขอบคุณนายท่านเหลือเกิน ข้าจะเป็นทาสที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อนายใหม่ ผู้มีจิตใจเมตตากรุณาอย่างท่านไปตลอดชีวิต หญิงสาวกล่าวด้วยความสำนึกในบุญคุณ หรืออยากจะให้ข้าตอบแทนด้วยร่างกาย ข้าก็ยินดี ข้าชื่อปาปะกะ ชื่อแปลว่าบาป ชั่ว หรือลามกก็จริง แต่ไม่เคยคิดดูหมิ่นดูแคลนคน หรือต้องการเอารัดเอาเปรียบเพศแม่เลยแม้แต่น้อย ชายหนุ่มหยิบเงินอีกจำนวนหนึ่งส่งให้ นี่คงพอใช้เป็นค่าเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านของเจ้า ขอขอบคุณอีกครั้ง ข้าจำต้องมาขายตัวเป็นทาสเพื่อนำเงินไปรักษาสามีที่ป่วยหนัก สามีของข้ามีนามว่านายแข็งแรง แล้วตัวเจ้าล่ะ ข้าชื่อว่าธนปาลี หรือนางรวย อะไรกัน ชื่อรวยแต่กลับต้องมาขายตัวเป็นทาส จะแปลกอะไรล่ะท่าน พี่ชายข้าชื่อนายเงินกับนายทอง แต่ทั้งสองอุดมไปด้วยหนี้สินรุงรัง ญาติข้าก็ชื่ออ้วน แต่ตัวผอม อย่างกับไม้เสียบผี ส่วนคนข้างบ้านชื่อนายดี กลับทำแต่ความชั่วมาโดยตลอด ท่านอย่าเอาสาระอะไรกับความหมายของชื่อเลย คนเราดีหรือชั่วอยู่ที่ความประพฤติ และสามัญสำนึกในจิตใจว่าจะต่ำช้าหรือสูงส่งอย่างเช่นนายท่านนี้แหละ ยิ่งฟังยิ่งพออกพอใจในคำพูดอันมีความหมายลึกซึ้งของหญิงสาว นายลามกจึงมอบเงินค่าเดินทางที่เหลือของตนให้ไปจนหมด เพราะตั้งใจว่าจะกลับสำนักของอาจารย์ในวันนี้ ไม่คิดเสาะแสวงหาชื่อมาเปลี่ยนใหม่ให้กับตนเองอีกแล้ว ระหว่างทางพบชายคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่กลางป่า จึงหยุดสอบถามด้วยความมีน้ำใจไมตรี เจ็บป่วยเป็นอะไรหรือพี่ชาย บอกข้าหน่อยได้ไหม ข้าชื่อลามก ข้าชื่อมัคคา หรือเรียกง่ายๆว่านายทางก็ได้ แล้วมานั่งอยู่แถวนี้ตามลำพังทำไม ข้าตั้งใจจะไปหาพี่ชายที่เมืองตักศิลา แต่ด้วยความไม่คุ้นเคยเลยหลงทาง เดินวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้ ไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อวาน หิวเหลือเกิน ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี ได้แต่นั่งร้องไห้ เฮ้ย ไม่น่าเลย ชื่อทางแต่กลับหลงทาง จะแปลกอะไร ในเมื่อหนทางเส้นนี้ข้าเคยผ่านเมื่อนานมาแล้วเพียงครั้งเดียว นี่เป็นเพราะมารดาให้มาตามพี่ชายกลับไปรับมรดกที่บิดาผู้ล่วงลับแบ่งไว้ให้ เป็นที่ดินจำนวน50ไร่ กับเงินสดอีก100,000กหาปณะ ข้าจึงต้องเดินทางมาส่งข่าว แล้วพี่ชายของท่านชื่อว่าอะไรล่ะ ชื่อนายยาจกท่านรู้จักไหม รู้จักสิ เขาเป็นเพื่อนรักอยู่ในสำนักอาจารย์เดียวกับข้านี่แหละ มาเถอะเรารีบออกเดินทางจะได้ไปถึงเมืองตักศิลาก่อนค่ำ อาจารย์และศิษย์ทุกคนในสำนักเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดต่างชื่นชมยินดีและพึงพอใจในคุณความดีของนายลามก จึงพร้อมใจกันยกตำแหน่งศิษย์เอกให้แก่เขาด้วยความภาคภูมิใจที่เป็นผู้นำชื่อเสียงเกียรติคุณมาสู่สำนัก และเพื่อจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ทั้งหลาย วันรุ่งขึ้นหลังพักผ่อนจนหายเหนื่อยจากการเดินทางไกลแล้ว ยอดศิษย์เอกก็เข้าไปหาอาจารย์ อ้าว ว่าไงล่ะเจ้าบาปลามก อาจารย์รีบเอ่ยทักขึ้นก่อน มาหาข้าวันนี้เพราะคิดชื่อใหม่ที่จะเปลี่ยนได้แล้วใช่ไหม ไม่เปลี่ยนแล้วขอรับ นายลามกกล่าวอย่างมั่นใจ ที่กระผมไปพบเห็นและได้ยินฟังเรื่องราวมานั้น มีทั้งคนตายที่ชื่อเป็น คนยากจนเข็ญใจที่ชื่อรวย คนชื่อดีแต่กลับชอบทำชั่ว คนชื่ออ้วนแต่ร่างกายผอมแห้งแรงน้อย แม้แต่คนที่ชื่อมัคคาก็ยังหลงทาง คราวนี้คงเข้าใจแล้วสินะว่าชื่อเสียงเรียงนามนั้นหาใช่สิ่งสำคัญไม่ ความคิด การกระทำ คุณความดี การมีน้ำใจไมตรี เมตตากรุณา รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างหาก ที่จะเป็นบุญและกุศล ส่งผลให้เราพบกับความสุขความเจริญ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จริงขอรับอาจารย์ แม้เจ้าจะชื่อบาปลามก หรือมีนามที่มีความหมายไม่น่าพิสมัย แต่เมื่อประพฤติปฏิบัติตามทำนองคลองธรรม ย่อมมีแต่คนยกย่องสรรเสริญ นายลามกกราบแทบเท้าอาจารย์ด้วยความซาบซึ้ง ระลึกถึงคุณที่ได้อบรมสั่งสอนศิลปวิทยาการโดยไม่ปิดบังอ้อมค้อม นับตั้งแต่นั้นมา นอกจากจะไม่คิดเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามของตนอีกแล้ว ครั้นเมื่อกระทำความดีช่วยเหลือผู้คนในสังคมตามโอกาส หากได้รับการถามชื่อ เขาจะยืดอกด้วยความภาคภูมิใจ พร้อมตอบด้วยน้ำเสียงดังกังวานว่า ข้าพเจ้าชื่อนายลามก